ถ้ำนมผา นะมีคนไปปฏิบัติธรรมเยอะมากเลยนะ ประมาณยี่สิบก็ใกล้เคียงกันพวกเรามานี่แหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผู้สูงอายุ นะ ทีนี้วันดีคืนดีมีผู้หญิงคนหนึ่ง นะผิวขาว นะ หน้าตาดี นะไปปฏิบัติธรรมไปขอปฏิบัติธรรมด้วยเจ็ดวัน นะท่ามกลาง คนที่ไปปฏิบัติธรรมคนที่ไปตอนนั้นก็จะมีแม่ควรนะ มีแม่ควร มีกลุ่มคณะจากกาฬสินธุ์จากสกลนครแล้วก็จากพื้นที่ใกล้เคียงรวมๆกันแล้วก็ประมาณยี่สิบชีวิต ก็ปกติคนที่ไปปฏิบัติธรรมก็มีคนไปปฏิบัติธรรมก็ตามไปปฏิบัติธรรม เขามาขอปฏิบัติธรรมเจ็ดวัน และเขาก็เป็นคนที่แปลกประหลาดกว่าเพื่อน คือยังสาวอยู่นั่นเอง นะก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ ก็ก็ก็คนมันเยอะอยู่นะไม่ได้มีแค่เรานะ เราก็เลยว่าเอาก็อยากจะปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติตีว่าอย่างนั้น นะมาเรียนรู้ในการปฏิบัติธรรม นะผ่านไปได้สองวันที่สาม นะวันที่สาม เขา เริ่มมีอาการแปลกๆนะอาการแปลกๆที่นั่นก็คือ พยายามจะเข้าหา สองต่อสอง อย่างนี้นะ พยายามจะเข้าหาสองต่อสองแบบ ลำพัง อย่างนี้นะ พยายามแล้วก็สังเกตเห็นเอ๊ะทำไมกิริยาแปลกๆนะ ก็เลยถามเขา แบบว่ามีจุดมุ่งหมายอย่างไรอย่างเงี้ยนะ มานี่คือมีจุดหมายยังไงเหรอเนี่ยมาเนี่ยคือตั้งใจมายังไงเนี่ยอย่างเงี้ยนะ นะพอถามเสร็จปุ๊บ ผู้หญิงแต่ว่าเสียงที่พูดนั้นเป็นเสียงผู้ชาย นะเขาบอกว่า เขาคือพญามาร เขาบอกว่าเขาจะมา มาลองกำลังว่าอย่างนั้น เราก็งงอะไรวะเนี่ยมาลองกำลังอะไรวะงง นะ ตอนนั้น เราก็เลยไม่รู้ทำไงเนาะ เราก็เลย เอาน้ำมนต์ผม ผมผมผม ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าเขาซ่อนอยู่ข้างหลังแบบแอบไปแอบอยู่ข้างหลังเงี้ยนะ ไปแอบอยู่ข้างหลัง เราก็เลย ลาดเลยแล้วกัน <laughs> ผมไม่โดนเราก็เลยเราก็เลยลาดเลยแล้วกันอย่างเงี้ยนะ เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนี่แหละ นะ แต่ว่าเป็นน้ำที่แบบอธิษฐานจิตเป็นพุทธคุณอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่าเขาก็ร้องแล้วเขาบอกว่ายอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว นะ เหตุการณ์นี้นี่มีคนอยู่ในเหตุการณ์เยอะนะ